Daiwa นะครับ BG เบอร์ 6000H นะครับนะ jig cast งานทะลงงานทะเลงานหน้าดินนะครับมากับกล่องสวยๆนะครับ BG เบอร์ 6,000 นะครับ BG เบอร์ 6,000 เดี๋ยว สาธยายนะครับ ตัวสเปครอกก่อนนะสเปครอกนะครับข้างกล่องนะครับ อาจจะเป็นรอบ 5.7 ต่อ 1 นะครับนะ 5.7 ต่อ 1 นะครับส่วนตัวรอกนะน้ำหนัก 385 กรัมนะครับ นะครับ แม็กเบรกเขา12นะ12 กิโลนะครับนะตามข้างกล่อง 12 กิโล turn handle นะครับ101นะครับ cm เซนติเมตรนะครับ half ball bearing นะครับความจุของตัวสายกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น braid นะน่าจะเป็นพวกสาย นะพวกอย่างพวกสาย PE ละมั้งนะครับนี่จะเป็นเบอร์ 3 นะครับนะพวกหน้าตัด 0.24 นะ300 เมตรนะ300 เมตรนะครับที่แนะนำนะครับนี่ส่วนไนลอนนะครับ30 ปอนด์นะครับนะเราระบุไว้ไนลอนนะครับที่ 30 ปอนด์หน้าตัด 0.43 นะครับนะ150 เมตรนะครับ ส่วนตัวย่อยก็จะเป็นระบุสายย่อยนะครับเบอร์ 2.5 นะครับ420 เมตรนะครับเบอร์ 4 นะครับ220 เมตรนะสำหรับพวกสาย PE พวกอะไรต่างๆ นะครับส่วนสายไนลอนก็จะมีระบุข้างเนี่ยนะสายไนลอน นะครับตามช่องนะช่องประมาณนี้นะ ครับกล่องสวยนะ BG เบอร์ 6,000 นะครับเป็นมือ2นะตัวนี้มือ2นะครับมือ2จะได้มาสภาพสวยนะ2สภาพสวยนะเดี๋ยว ข้างกล่องก่อน นะครับก็จะมีตัวรอก1ตัวนะครับนะ รอกจะมีแขนตัวรอก ตัวนี้จะเป็นคู่มือนะครับคู่มือนะครับนะคู่มือ มีมาแค่นี้นะครับมีมาแค่นี้นะ มีมาเท่านี้ครับคู่มือในกล่อง นะครับ แขนเกลียวนะเป็นแขนเกลียวแขนสีทองแขนเกลียว ในกล่อง ถุงก่อน เนี่ย แขนสีทองสวยงามเลยนะครับหนอบจะเป็นพวก หนอบฟองน้ำนิ่มๆใหญ่ๆนะครับสวยๆนะครับสวยๆ กับเพ หัวสกรูนะ หนอบฟองน้ำนะตัวนี้นิ่ม เบานะครับเบานะครับ สีทองแขนสีทองสวยๆนะครับ มือสองสภาพกิ๊กกิ๊บนะกิ๊บกริบเลยนะกิ๊บกริบ นะ ประกอบแขนก่อน เบอร์ 6,000 นะเบอร์ 6,000 นะครับ นะหมุนเลื่อนดีนะครับเบอร์ใหญ่นะเบอร์ใหญ่นะ 6,000 DH นะครับนะ spool จะเป็น spool ลึกคอลึกนะคอลึกนะครับอลูมิเนียม body นะครับนะโลหะนะครับโลหะตัว body จะเป็นโลหะนะครับนะคุณพวก BG นะครับ BG 6,000 นะครับนะ สวยๆเลยนะครับสวยๆนะครับ สีดำนะครับนะสภาพกริบๆนะกริบๆนะครับใหม่มากนะครับค่อนข้างใหม่นะครับมือสองนะครับต้องบอกว่ามือสองนะครับมันจะมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนะครับ ครับโลหะนะ body เนี่ยนะครับโลหะอลลอยอย่างดีเลยนะครับแข็งแรงทนทาน นะครับ ขารอกสวยๆนะครับ นี่เลยนะครับสวยๆนะครับ สกรีนต่างๆตัวหนังสือนะครับชัดเจนทุกอย่างนะครับตูดสวย นะครับ เป็นหลังตูดต่างๆนะยังสวยๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นะเป็นโรเตอร์แบบกลวงเป็น air rotor ด้วยนะ เพจนะครับฝา ยังสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ spool โลหะสวยๆเลยนะครับนะนะครับ นี่ BG นะครับ SW 6000 DS นะครับเบอร์ 6,000 นะครับไม่มีพวกน้ำทะเลกัดนะครับนะคอ spool สวยๆนะครับ ลูก spool ถือว่าค่อนข้างยังสวยเลยนะครับนะครับ ครับ รอย นะสวยนะครับต้องบอกว่าสวยนะครับ เบรกหนักด้วย <coughs> เดี๋ยวดูก่อน นะครับนะคลิกเสียงจะเป็นแบบนี้นะ สไตล์คลิกเสียงแบบนี้นะ เสาก็ได้ประมาณพวกเสา5 มิลใหญ่นะพวกเสา5 มิลนะ คลิกเสียงดังดีนะครับ ครับเบรกต่างๆโอเคนะครับปกตินะครับ roller หมุนนะครับ roller นะครับ ครับหมุนใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับนะ นะครับนะนะครับหนึบๆนะครับล็อกหลังล็อกแบบ พวกลูกปืนทางเดียวนะครับกันกลับนะครับหน้ารอกตีกลับเตะกลับปกตินะครับนะ ปลดล็อกหลังใต้โรเตอร์ตรงนี้นะครับนะใต้โรเตอร์นะถอยหลังได้ปกตินะครับ นะครับ นะครับ งานโหดๆนะพวกนี้นะครับ <coughs> นะตัวใหญ่ๆนะ jig cast นะครับได้หมดนะครับนะ หน้าดินก็ดีนะครับนะงานทะเลก็ดี นะครับนะสภาพค่อนข้างสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้มีมาพร้อมกล่องนะครับ BG เบอร์ 6,000 นะครับ นะครับของค่าย Daiwa นะครับนะ Daiwa BG 6000 นะครับสเปคส่งขายญี่ปุ่นนะครับสเปคส่งขายญี่ปุ่น นะครับสภาพกริบกริบนะครับกริบกริบนะครับนะ Facebook Page นะครับรอกตกปลานะครับญี่ปุ่นมือสองนะครับอมตะนครชลบุรีนะครับนะมีให้นานาได้เลือกได้ดูได้ชมได้ประมูลกันนะครับพิจารณาตามคลิปได้เลยนะครับนะแขนนะเกลียวนะครับตัวนี้ซ้ายขวาได้นะแขนนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับประมาณนี้นะครับนานานะ